เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่งcoin ช่องครูโด่งcoin จะเป็นช่องที่นำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับด้านเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรเข้ามาพูดมาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ คลิปนี้ EP นี้เป็นข้อมูลที่ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลใหม่เลยนะครับมีการพูดคุยกันในกลุ่มของนักสะสมแล้วก็ มีการตั้งราคาเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทถึง 50,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งกำลังจะบอกต่อไปนี้นะครับ ลองดูแล้วก็ลองค้นหาดูนะครับครูโด่งเชื่อว่ามีจริง ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับจะเป็นเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่9เป็นเหรียญ50 สตางค์ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญ50 สตางค์ในหลวงรัชกาลที่9จะผลิตออกมา มีอยู่2แบบนะครับแบบที่เราใช้กันปัจจุบันนะครับ ก็คือแบบที่เป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดง เห็นไหมครับมีเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองผลิตมาตั้งแต่ปี 2530 ปี 2530 แล้วก็มาถึงปี 2551 นะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงผลิตมาตั้งแต่ปี 2551 จนมาถึงปี 2560 นี่ครับผมนี่คือข้อมูลสำหรับ2เนื้อนะครับที่เป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดง นี่ครับผมทีนี้หลายๆคนทราบกันดีอยู่นะครับว่าเหรียญที่มีราคาสูงนะครับจะเป็นปี 2530 เนื้อทองเหลืองนะครับ จำนวนการผลิต 1,000 เหรียญตีไปก็หลักหมื่นบาทเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ แล้วเหรียญต่อมาก็คือเป็นปี 2500 นี่ครับผม 34 เหรียญปี 2534 นะครับจำนวนการผลิต 4 ล้านกว่าเหรียญ 380 เหรียญ ก็ถือว่าน้อยนะครับยิ่งเป็นเหรียญ50 ตังค์หรือว่าเหรียญสลึงถ้าเกิดผลิต หลักล้านเนี่ยถือว่าน้อยนะครับเนื่องจากว่ามีโอกาสหายได้ในระบบหมุนเวียนแล้วก็คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยนำไปใช้ในระบบหมุนเวียนถ้าไม่เก็บก็นำไปทำบุญเพราะฉะนั้นเหรียญนี้จึงหายในระบบหมุนเวียนค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทราบหรือไม่ครับว่ามีเหรียญ ที่ตอนแรกครูโด่งก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับแต่ตอนหลังๆเนี่ยพอเราเข้ามาอยู่ในวงการ นักสะสมใกล้กับ รุ่นใหญ่มากๆเข้าทำให้เราศึกษาแล้วก็เราได้พบเจอเยอะนะครับเหรียญที่ ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดง เหรียญเนื้อทองแดงนะครับลองเช็คดูนะครับเหรียญนี้พ.ศ.นี้ 30,000 ถึง 50,000 บาทเลย เหรียญเนื้อทองแดง ที่เราพูดคุยกันจะเป็นปีพุทธศักราช 2534 นะครับ เหรียญปีพุทธศักราช 2534 เนื้อทองแดง ใครมีเหรียญเนื้อทองแดงเยอะๆนะครับก็ลองดูนะครับใครมีเนื้อทองแดงเยอะๆเนี่ยลองเช็คดูนะครับถ้าเกิดเป็นปี 2534 และเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยราคาสูงนะครับราคาสูงเนื่องจากมีการพูดคุยกันนะครับว่าเป็นเหรียญ ทดลอง เป็นเหรียญทดลองนะครับนี่ใครมีปี 34เนี่ยเยอะๆเนี่ยลองเช็คดูนะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดง สบายเลยแต่ว่าวิธีการตรวจสอบมีอีกนะครับ นอกจากจะเป็นเนื้อทองแดงปี 34 แล้ว ด้านหัวต้องเป็นพระเศียรเล็กด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแม่เหล็กต้องดูดติดนะครับแม่เหล็กต้องดูดติด แม่เหล็กต้องดูดติดแบบนี้นะครับเพราะว่าเนื้อทองแดงเนี่ยจะเป็น ไส้เหล็กชุบทองแดงนะครับเพราะฉะนั้นแม่เหล็กจะดูดติดนี่คือวิธีการตรวจสอบแล้วก็เป็นเรื่องราวข้อมูลดีๆที่ครูโด่งจะมาพูดมาคุยนะครับอย่างที่บอกเหรียญที่เราไม่มีไม่ใช่ว่าคนอื่นจะไม่มีเหรียญที่เราไม่เคยเห็น อาจจะอยู่ในมือของคนอื่นก็ได้นี่คือข้อมูลที่ครูโด่งจะมาพูดมาคุยสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.